ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสาภโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะภิวาทนาสีริสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังภารัง ททันติสปัญญาวทันโยวีตมาจรากาเรนทินังอริเยสุชูภูเตสุตาติสุวิปัสสนมนาตาสวิปุราโหติตาขีนาเยตาถาอนุโมทันติไวยาวัจจังกรนติวานาเตนะตาขีนาโหนาเตปิปุญญาสภาขีโนตัสสมาทเทอาปฏิวานาจิตโตยาตทินังมหาปรังปุญญานิปาระโรกัสสมิงปฏิตาโหนติปานินันติสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภยาปัจจาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีกาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปอหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุกโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิ ให้ข้าพเจ้าปราศจากซึ่งเวรอภยาปัจโจโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากซึ่งอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอนิโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากซึ่งความทุกข์กายขอให้ข้าพเจ้าปราศจากซึ่งความทุกข์ใจสุขีอัตตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งสิ้นเทอญ ขอเดชะ ตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาและครูบาอาจารย์ ทั้งบุตรหลานญาติมิตรที่สนิทกัน คนเคยร่วมเคยรักสมัครใคร่ มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ ฝูงเปรตเหล่านั้นได้กุศลผลบุญอันนี้ด้วยเทอญ Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mātā pitā ahaṃ vandāmi, guru upajjhāyā ācariyā ahaṃ vandāmi.